สวัสดีครับพี่ๆชาวพระเครื่องนะครับ วันนี้มาพบกับ มรดกพระเครื่อง EP ที่ 3 แล้วนะครับพี่ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อทางไลน์กับทางเราได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นงานเหมารอบเช้ามานะครับ ได้พระมาหลายรายการอยู่นะครับพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยดีกว่านะครับพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ องค์แรกนะครับ เป็นหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับเลี่ยมเก่านะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเลี่ยมเก่า กรอบเลี่ยมมาน่าจะ30 ปีขึ้นนะครับ เป็นหลวงพ่อจงเลี่ยมเก่านะครับ เนื้อชินนะครับ เนื้อชินนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ครับ หน้าตานะครับ ติดชัดดีนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ คล้ายๆชินตะกั่วนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ เนื้อชินนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ องค์ที่สองนะครับ เดี๋ยวไปไวกันหน่อยนะครับพี่ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหามวลสารกันเลยนะครับ ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ ข้างอุนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างนะครับ ฝุ่นๆเลยนะครับ ครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ ดูเนื้อดูอะไรดีดูกันนะครับ บรรยายด้วยภาพเลยนะครับพี่ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ ข้างอุ นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่3นะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เหรียญจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ครับ เนื้อเขียวอมเหลืองนะครับ ฝุ่นๆหิ่งๆเดิมๆเลยนะครับ เป็นพระบ้านเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย เจ้าของเก็บเก่ามานะครับ เนื้อหามวลสารเขียวอมเหลืองนะครับ ดูง่ายนะครับ มีรอยตะไบนะครับ นะครับ ดูเท้าดู ริ้วจีวรนะครับ ไม่ได้เช็ดได้ล้างนะครับ ฝุ่นๆหิ่งๆเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่3นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิษ วัดคำมังนะครับ หลวงพ่อพิษวัดคำมัง2488นะครับ เป็นเหรียญผิวไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อพิษวัดคำมังนะครับ2488นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับแอดไลน์ ID ผมมาได้เลยนะครับ ขออภัยพี่ๆที่ไม่มีไลน์ด้วยนะครับ หรือจะโทรหาผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม ปักหมุดไว้ให้นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่5นะครับ เป็นเหรียญหล่อสมเด็จนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับ ดูนะครับ เนื้อทองคำผสมนะครับ นะครับ ต่อมาครับ รายการที่6นะครับ เป็น หลวงพ่อเขียนนะครับ เหรียญขวัญถุงนะครับ หลวงพ่อเขียน ปี16นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อทางไลน์กับทางเราได้เลยนะครับ พ่อเขียนปี16นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ เป็นพิษสมรนะครับ พิษสมรจุ่มรักนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ พิษสมรหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ เนื้อผงคุกลัก จุ่มรักนะครับ ครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ ดูกันก่อนเลยนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางร้านเราด้วยนะครับพี่ ครับโอนไวส่งไวเหมือนเดิมนะครับ ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่น ช้างคู่นะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อทางร้านเราได้เลยนะครับ ID Line นะครับผม
อ่า
0967240203 นะครับ ID Line นะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เหรียญเนื้อชินนะครับ ดูนะครับ หลังจานนะครับ จานยันวนๆนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จวัด บางขุนพรหมนะครับ ใครชอบนะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่อง เนื้อหาให้ชมเบื้องต้นก่อนนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ไม่ทราบพิมพ์อะไรนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อเต่านะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ เหรียญหล่อเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ธรรมชาตินะครับ บ่งบอกนะครับ พิจารณาด้วยภาพนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักไลน์น้องมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ได้บ้านๆมาเลยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ไม่ทราบที่ หลังออ่างนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ แอด ID Line ผมมาได้เลยนะครับ 0967240203 นะครับ เป็นพระ มีกิ่งนะครับ กิ่งดังดีนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ จุ่มรักนะครับ หลังแบบนะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ปิดทองมานะครับ พระปิดทองมา ครับ ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อหามวลสารนะครับแตกลายงานนะครับ เนื้อ แก่งนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ดูเป็นสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับพี่ ครับเนื้อมันแก่งเลยนะครับ มีเม็ดมวลสารด้วยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ นะครับ ดูขอบข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ ต่อมานะครับ เป็นสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับ นี้น่าจะเป็นวัดบางขุนพรหมนะครับ ครับ นี่น่าจะเป็นวัดบางขุนพรหมนะครับ มีคราบขี้กุด้วย ครับเนื้อหามวลสารนะครับ หนึกแน่นนะครับ แก่งนะครับ ครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อกับผมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงิน เนื้อหามวลสารนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ชมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับ แอดไลน์ ID ผมมาได้เลยนะครับ นะครับ ปิดไวโอนไวส่งไวเหมือนเดิมนะครับพี่ นะครับ ครับ ต่อมานะครับ ปิดตานะครับ เป็น ปิดตานะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ปิดทองเก่ามานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับดูด้านข้าง ปิดทองนะครับ ปิดตาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เหรียญหล่อเก่าๆนะครับ ไม่ทราบที่ พี่ๆท่านไหนนะครับ รู้ที่รู้ทางนะครับ จัดไปได้เลยนะครับ เหรียญหล่อเก่านะครับ เนื้อ เหลืองอมเขียวนะครับ พี่ๆท่านไหนรู้ที่รู้ทางนะครับ รู้สำนักนะครับ แบ่งปันไปได้เลยนะครับ ปิดไวโอนไวส่งไวเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ หล่อโบราณนะครับ เนื้อเก่านะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยม พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทัก ไลน์มาได้เลยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ครับ ดูกันเอาเองนะครับพี่ มีมุมมีทางนะครับ แบ่งปันไปได้เลยนะครับ เป็นหล่อช่อนะครับ ตะไบออกนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกหนึ่งองค์นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หล่อช่อเหมือนกันนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ มีมุมมีทางนะครับ แบ่งปันไปได้เลยนะครับ ขอพวกรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์เลยนะครับพี่ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ เหรียญจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ ดูเลยนะครับ เงินวัดบางคลานนะครับ พี่ท่านไหนนะครับ มีมุมมีทางนะครับ ติดต่อสอบถามทางไลน์ได้เลยนะครับ นะครับ ต่อมานะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะครับ ฉากฟ้านะครับ หลังยันนะครับ ประกบกันนะครับ ต่อมานะครับ เป็นได้มาคู่กันนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ พระพุทธนั่งนะครับ หลวงพ่อแดงเหมือนกันนะครับ น่าจะหลวงพ่อแดงนะครับ ได้มาคู่กันเลยนะครับ ครับ นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกับทางผมได้เลยนะครับ ทางไลน์นะครับ 0967240203 นะครับ ผมตอบตลอดเวลาเลยนะครับ ปิดไวโอนไวเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางเพจเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ขอบคุณครับ